ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นอาชญากรที่รอบคอบเกินไป อยู่มาวันหนึ่งอัลเบิร์ตเบลลี่ตัดสินใจที่จะปล้นธนาคารที่เมืองชิคาโก เขารู้ว่าการที่จะปล้นธนาคารให้สำเร็จ เขาจำเป็นจะต้องใช้เวลาอยู่ภายในธนาคารเนี่ยให้น้อยที่สุด เพราะทันทีที่มีการกดปุ่มแจ้งเตือน ตำรวจที่อยู่ใกล้ๆก็จะเดินทางมาทันที อัลเบิร์ตจึงคิดไอเดียดีๆขึ้นได้ แทนที่จะอยู่ดีๆเดินเข้าไปปล้นธนาคาร เขาเลือกที่จะโทรไปบอกธนาคารล่วงหน้า ว่ากำลังจะเดินทางไปปล้น และให้เตรียมเงินมูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐ ใส่กระเป๋าไว้รอเลยจะได้ไม่เสียเวลา แถมยังบอกอีกว่าถ้าไม่ทำตามที่สั่งเนี่ยได้มีการนองเลือดแน่ๆ แน่นอนว่าพอวางโทรศัพท์ พนักงานธนาคารก็รีบโทร 911 ทันที จากนั้นไม่นานอัลเบิร์ตก็มาถึงธนาคาร เขาได้เงินไปแค่ประมาณ 900 เหรียญก่อนจะหนีออกไป แต่ตำรวจก็รออยู่แล้วข้างนอก พร้อมทั้งสั่งให้เขาหยุด อัลเบิร์ตเนี่ยพยายามวิ่งหนีไปขึ้นรถเพื่อที่จอดรออยู่ แต่ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายทั้งคู่ถูกจับ และถูกตั้งข้อหาปล้นทรัพย์ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้